ชื่อเสียงนักมวย
ชื่อเสียงเรียงนามอะไรชื่ออะไร
ปฎักนิล ซินบีมวยไทยครับ
โอ้โหวันนี้ชนะนี่
ครับผม
ชนะมากี่ไฟต์แล้วอ่ะ
ก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สามติด
สามติดแล้วเหรอ
ครับ
โอ้โหไม่บอกเราสักคำนะโอ้โหแล้ววันนี้เป็นไงบ้างเกมการชกมันไอไอไอพูดถึงยกสี่เลยนะมันมันเกิดอะไรขึ้นก่อนก่อนเราได้แตกอ่ะฮะมันโดนอะไร
ก็ ก็ ยืดยาก
ฮะ
อึดอัดมันยืดยาก
มันอืดมัน
เหรอ
แต่ก็อืด
อืดอะนะ
มันอืดเหรอ
อืดครับ ครับ
แล้วไปจังหวัดฟันศอกยังไงเนี่ยเอา
คือก็ต้องทำอะไรสักอย่าง
อ๋อคิดในใจต้องบวกต้องทำอะไรสักอย่างให้เขาบาดเจ็บ
ต้องบวกครับ ครับครับครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ได้ เรียบร้อยไหม
ก็น่าจะอึดอัดอยู่ครับ
อืดอัดอีกแล้ว โอ้โหอืดหลังจากยกไหน
ก็ยกต้นๆครับมันช้ามากมัน
อ๋อต้นต้นช้าแล้ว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 ก็มาอุดอัดยกสี่อีก
เครื่องไม่ร้อนพี่ออส
ครับ
แล้วมาหายอีกแล้วตอนฟันแตก
มาหายอึดอัดยกไหนเอา
ตอนฟันแตกตรงไหน
ก็ตอนกันเตะก็มั่นใจครับ
คือ หายอึดอัดเลยใช่ไหม
โล่งเลยอะ
ครับผมโล่ง
โอ้โล่งไหม
โล่ง
โอ้โหจังหวะที่ที่ฟันแตกเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเมามั่นใจเลยไหมมั่นใจเลยไหม
ก็มั่นใจนิดหน่อยแต่ก็ต้องคุมเกมให้อยู่
เออ เราคุมเกมให้อยู่ใช่ไหม
ราคาก็ไปหลายช่วงนั้น
อ่าช่วงที่กรรมการเรียกคู่ต่อสู้ไปไปตรวจแผลแผลแตกอ่ะตอนนั้นเราเราคิดยังไงเอา
ภาวนาว่าไง
ก็
ภาวนาว่าไง
อย่าชกได้
ก็
อย่าชกได้นะ
ฮะ
ขอให้
ขอให้หยุด
น้องน้องก็เจ็บด้วย
เออขอให้ขอให้หมอหมอจับเนาะแต่หมอมาจับพอหมอไม่จับเราเราตกใจไหมอึดอัดไหม
อ่าครับผม ไม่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 ครับ
ไม่มีนะ
ก็เตรียมมา
อ๋อเตรียมไว้โอ้วันนี้ทำงานสำเร็จแล้วเนาะตอนนี้นะ
ได้ฉีดสองหมื่นใช่ไหม
อาชีพเท่าไหร่อาชีพเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหนครับ
สองหมื่นครับ สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์พูดอีสานได้ไหมเนี่ย
ก็พูดได้ครับ
เอาเราพูดเอ้าแสดงว่ามีเมียเป็นคนอีสานเหรอ
ไอ้เอาแล้วร้อนเจอ ร้อนเจอของแท้แล้วร้อน
ฮะ
ไม่ครับ
เจอของแท้แล้ว
คืออยู่
เขาอยู่ไหน
กับเพื่อนๆมีนักมวยอีสานก็
อ๋อนักมวยในค่าย
อ๋อเหรอพูดได้เอาเอาลองลองพูดสักสักสักประโยคสิเอาเอาลอง
เอาว่าวว่าวอีสานสักหน่อยเนี่ย
ฮะมักเจ้าหลายเด้
อ๋อ
เอาขอบคุณภาษาอีสานอ่ะขอบคุณ
ก็ขอบคุณทุกแห่งขอบคุณทุกแห่งใจ
เฮ้ยเอานี่นี่อีสานหน่อยนึงครับคนใต้ด้วย อยู่สุราษฎร์ใช่ไหมเด็กสุราษฎร์ธานีวันนี้ทำสำเร็จนะเอาบอกพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อยน้องเอา
สุราษฎร์ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ครับก็ทุกกำลังใจครับผมทำได้ก็จะทำให้ดีกว่านี้
เออ ครับ ทำได้แล้วนะ สามสามไฟนะชิง
สามไฟ
ตามไปครับ
ชิงนะชิงยังได้ชิงยังคิดว่า
รวดเลยจริง
ยังยัง
อยากอยากชิงยัง
ก็อยากกินครับแต่ว่าก็
ร้อยยี่สิบสองทำได้ไหม
พิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
ก็
ร้อยยี่สิบสองทำได้ไหม
ไฟต์นี้มันร้อยยี่สิบมันใหญ่เกินครับก็
อ่าร้อยยี่สิบสอง
อ่า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อ่าพอดีเฟเธอร์เวท
พอดี
สิบแปดได้ไหม
สิบแปดต้อง
ตัดแขน
ต้อง
เอาเอาใหม่นะอ่าดูก่อนดูก่อน
ต้องดูดูดูช่วง